เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันพงเพ ลดทิ้งซึ่งความปราชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมี ทุกคนมีชีพเกษตรศาสตร์ครั้งก่อนยากแค้น
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านปิกมาพบกับรายการบทความเกษตรทางอากาศเหมือนเช่นเคยนะเจ้ากู้วันติดตั้งแต่เวลาเที่ยงเกิงจนแผ่วบ่ายโมง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแผ่ว สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ยังอยู่พร้อมกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เจียงใหม่คณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ชวนท่านผู้ฟังมาเรียนรู้เรื่องของการเกษตรกันนะเจ้าวันนี้จะเป็นเรื่องหยังไปพบกับท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนกันก่อนสวัสดีเจ้าท่านผอ.เจ้า
สวัสดีครับคุณเสถียรแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังที่ฟัง สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับ
เจ้าเชิญเจ้าผอ.เจ้าวันนี้
วันนี้เราไปมา ตั้งหัวข้อในเรื่องของ ฝนทิ้งช่วงเสียงเทียน
เจ้า
ว่าจะทำอย่างไรดีเนี่ยฝนทิ้งช่วงจะจัดการกับพืชอย่างไรดี คำว่าฝนทิ้งช่วงเนี่ยคือว่า มัน มันเหมือนตกที่เฮา มันตกที่บ้านคนอื่น เหมือนที่สังเกตว่า บางวันก็ ฝนตกกรมอุตุมันก็บอกว่าอะไรก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ
เจ้า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ้าบาง
หกสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ น่ะ
เจ้าน้อย
วันนี้กี่เปอร์เซ็นต์บ่ฮู้เนาะสมมุติว่า
เจ้า บางช่วงก็สี่สิบ
ทีนี้มันเปอร์เซ็นต์เนี่ยสมมติว่า
หกสิบ
วันนั้นขี่รถมาจากแม่แฝก หนองประจับ ขี่รถมา ปรากฏว่ามาตกที่หน้าหมอแม่โจ้ หน้าหมอแม่โจ้มาถึง มาถึงบนลิง มาถึงแม่ บอ บ่มีฝนสักหน่อย
<laughs> หมอก็บ่มีผล
มาถึงสันนะเพงไม่มีฝนสักหน่อย
เจ้า
ทีนี้มันจะตกเป็นเป็น
เป็นช่วงอ่ะ
ช่วงช่วงเนี่ย
เจ้า
เวลาเรา เราจะดูพืชเราเนี่ยเราก็จะเออเราจะทำอย่างไรดีฮะไอ้เนี่ย มันก็จะมาวิธีการนั้นแรกนี่ก็ต้องคือสังเกตพืชของเรา สังเกตพืชเราเนี่ย พืชเรามันจะเป็นพืชล้มลุก พืชล้มลุกพืชข้ามปี ไม้ผล มันจะบ่เหมือนกันนะพืชผักเนี่ย เวลาสังเกตมานี่เราวันนั้นสังเกตต้นนั้น ต้นกระท่อมที่ปลูกเนาะโอ้ใบมาเหี่ยวยุบยับอันอื่นไปจะเป็นอย่างไรเนี่ย
อืม มันโดนอย่างเจ้า
เอ๊มีปัญหาแล้วก็เน่าแล้วก็เนาะ
<laughs>
เราก็ดู ดูแล้วก็เอาอัน ดินเอ็นเอา เอาอย่างก็ใบไม้ใบสำชาเนี่ยไปกลบ เอาน้ำไปฮด เฉพาะต้น กระท่อมนี่นะ เออทำต้นปลูกมาจืดหมดเลยฮะเสียเทียน
อืม
จืดน้ำมันเลย
เจ้า
ด้านอื่นแบบเป็นอย่าง เรายัง กิ่งคา จะใครนะมันต้องไปยุ่งมันอ่ะ มันมันมันมีมีเงาเนาะมีหากอยู่นี่ แล้วก็ไปดู ต้นบะหอย บะหอย ไม่ถึงบะหอยที่เป็นบะหอยขี้นกเนี่ยนะเอาซื้อมาปลูกเม็ดมันขึ้น มัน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 เหี่ยวแต่มันฟื้นได้เลย มันเหี่ยวก็มาตอนไป เอากับน้ำฮดมาให้หน่อย เอาปุ๋ยคอกขี้งัวไปใส่ให้หน่อย เอาปุ๋ยคอกนี้ไปใส่นี่อย่างที่ว่า เวลาฝนมันทิ้งช่วงหรือว่าไม่ได้ฮดน้ำเนี่ย มันจะปุ๋ยคอกมันจะดูดความชื้นได้ดีเนาะ ต้นพืช กระชงกระชายก็เอาขี้งัวที่มักเรียบร้อยนะ ไปใส่ โอ้ขึ้นงามขนาดเดียว
เจ้า
ที่
หัวละแอนค่ะ
มันทิ้งช่วง
เจ้า
ถ้าฝนทิ้งช่วงสักติด เออหัวละแอนนะกระชาย ถ้ามันทิ้งช่วงสักติดสองติดเออมันต้องเป็นปัญหา มันจึงเอ่อปัญหา มันความชื้นขี้งัวมันดูดความชื้นเนี่ยขี้งัวที่หมักแล้ว
เจ้า
มันดูดความชื้นแล้วก็ ทำให้ก็ต้องว่า ต้นไม้เนี่ยเราไม่เหี่ยวละ
อ๋อ
มีตัวมันจะเป็นเอ่อต้น ต้นหอจิกน้ำ จิกน้ำ กับอันจิกน้ำมันปลูกแล้วมันเป็นปูนแล้วพื้นเป็นปูนเนาะ
เจ้า
แล้วน้ำมันแจะน้ำมันขัง โอ้น้ำขังมันเป็นอย่างเฮ้ยนะเทียน
<laughs>
อยู่ได้วะ
ก็มันต้นจิกน้ำเนาะมันหุ่มน้ำนะคะเนาะ
อยู่ได้ เออ ขณะเดียวกันเนี่ย
<laughs> เจ้า
ต้นเหลืองๆที่เป็นหัวเหลือง ต้นให้ต้นเหลืองๆต้นห้อยอย่างไรเอออย่างเงี้ยที่ต้น ดอก ดอกไม้ล้มไอ้ไม้ยืนต้นน่ะไม้ เหลืองมัน
ปอเทืองหงาอะหยังสโหน
ดอกเหลืองเหลืองเหลือง เหลือง ไม่ใช่เป็นต้นไม้อันเอ่อใหญ่เนี่ยนะ
อ๋อ
ต้นไม้ที่เป็นไม้พุ่มขนาดกลางเนี่ย เอ่อเอาไปปลูกนะ
เจ้า
สี่ห้าต้นนะบริเวณเดียวกันเนี่ยนะ
เจ้า
บริเวณเดียวกันที่เราเอาปลูกต้นนั้นจิกน้ำเนี่ย ตายหมดเลย
จ้า
ฝนตกเนี่ยฝนทิ้งช่วงเนี่ยตายหมดเลย แสดงว่ามันมีสองสภาวะครับ
เจ้า
สภาวะ สภาวะแรกก็คือว่า เอ่อถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ยเป็นภาวะขาดน้ำขาดน้ำเนี่ยแล้วมันฮ้อนนะแดดมัน แดดมันร้อนแดดมันจะแดดไหม้นะเสียเดียน ไม่ใช่แดดฮ้อนธรรมดาเป็นแดดไหม้
<laughs> เจ้ามัน
ไหม้
มันเลย
ที่เวลาฝนตกมาเนี่ย ฝนตกมามันนอกจากมันไหม้มันมานไปเห็นไหม
อ๋อ
มาน ภาวะที่สองนี่คืออย่างก็ น้ำมันเป็นน้ำขัง เกิดน้ำแล้งกับน้ำขังในที่เดียวกัน มันทำให้ต้นอัน เอ่อที่ปลูกไว้ที่มันบะทนสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ย ตายหมดเลย
อ๋อ เจ้า
เพราะนั้นนี่คือ สิ่งสิ่งโมเนี้ยถ้าเรา จะปลูก ไอ จะปลูกต้นไม้เนี่ย คือเรามีไม้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เราจะแง่ใดเนี่ยหมายถึงว่าเอ่อถ้าถ้าฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงเนี่ยเขาคือคือน้ำมันเนาะแต่เดียวเนาะ
เจ้า
คือน้ำมันนะ คือน้ำมันก็คือน้ำอย่าง น้ำ ประปาเนาะ น้ำบาดาลเนาะน้ำชลประทานเนาะน้ำหนอง ก็ว่าไป ระบบเนี่ยคือเราระบบอะไรอย่างในเรียนระบบพักฮอตสมมติเราได้คนฮอตเนาะ บางคนก็เพิ่นมีตังค์เมื่อเพิ่นหัวใจอัน สายยางที่เป็นเอ่อก็เท่าเองก็ สาย พี อี ที่มันแบบพ่นเข้าไปเลยนะหรือสปริงเกิล แล้วแต่อัน แต่ตัว ตัวน้ำมันเนี่ย เราอย่าไปเสริมตอนที่มันฝนมันทิ้งช่วง ถ้าทิ้งช่วงทำอันถ้าฝนลงมากันเนี่ยลงมาโครมใหญ่เลยนะอย่างเขาแล้ว แบบนี้นี่ ทิ้งช่วงไว้เหมือนมาทำ อ่าเป็นโครมใหญ่มันลงมาโป๊บเนี่ยทิ้ง ร้อยห้าสิบมิลสองร้อยมิลเนี่ย ถ้าสองร้อยมิลนี่สังเกตมาไม่ลูกไม่โจ้มามอกอบเลยนะ ถ้าตกช่วงนั้นน่ะ
เจ้า
สองร้อยมิลนี่ท่วมแน่
มัน นักขนาดนะเจ้า
แต่ถ้ามันตกสักหมด ร้อยห้าสิบก็แล้วนี่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบก็ที่ ที่ลงอินทนนท์มาเลยนะ
เจ้าอ๋อ
นั่นร้อยห้าสิบ
ท่วมหมดเนาะในเมือง
แต่ถ้ามันหกเจ็ดสิบมันใช่ ประมาณนั้น ทีนี้
เราต้องคางมันก็พอเจ้า
เวลามันท่วมเนี่ย
ต้องคางน้ำมันออกพ่องก็กะว่า
แม่นละไหม
กะว่ายกห้องแปลงจูมให้มัน
เฮา เฮาต้องทำ
เอ๊ะ
ถูกหรอกเป็นระบบระบายอะ ระบบระบายออกจาก จากหากไอจากหากพืชนักที่สุดอะ
เจ้า
ถ้าสมมติว่ามันเกิด ไป ขังตอนที่ช่วงที่มันบริเวณหากมันอะ สักติดเนี่ยมันก็อย่างที่ว่าบาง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 พืชที่มันทนเนี่ยสักติดเนี่ยก็อยู่ได้สบาย คนนี่บางบางพืชเนี่ยบางพันธุ์เนี่ยบางสายพันธุ์เนี่ย วันเดียวก็ เน่าแล้วนะ
อืมเจ้า
คือความทนทานของ ของน้ำเนี่ย น้ำขังเนี่ย มันแต่ละพืชแต่ละชนิดบ่เหมือนกัน
เจ้า
ขณะเดียวกันเนี่ยทนต่อน้ำแล้งก็จะบ่เหมือนกันเหมือนกัน มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า ถ้าเรา สามารถที่จะเหมือนที่แสงเทียนมาทำระบบระบายน้ำหรือหรือทำเป็นจุดได้เนาะ
เจ้า ถ้ามันบ่ชอบน้ำเนาะเจ้าท่าน
หรือว่าทำเป็นเอ่อ คือมันเป็น เออมันมันระบบระบายน้ำเนี่ยสำคัญขนาดนั้น
ก็อย่างบะลำไย
ถ้าสมมติว่าถ้าดินมันโปร่ง
บะลำไยบางที่เพิ่นก็แป่งจุ่มให้มันอยู่อะเจ้า ที่เพิ่นจะปลูกใหม่ที่พื้นที่น้ำท่วมไอ้นะเจ้า เพิ่นก็ยกฮอนขึ้นแปลงจุ๋มแล้วก็ปลูกมันเอะเจ้าปลูกอันเก้าลำไยเอะเจ้า แต่ยังหันหันบางที่ยัง ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์เนาะอย่างที่บ้านเนี่ยบางทีเปิ้นน้ำท่วมเนาะบ้านติดน้ำปิงเนี่ย อันที่มันทนน้ำท่วมก็คือบะกอกน้ำเจ้าผอเจ้า อ่า อันนี้
โอ้ประกอบน้ำนี่แม่น
เจ้ามันมันทนน้ำท่วมนะเจ้ามันชื่อบะกอกน้ำเนาะอย่างที่ผอว่าต้นจิกน้ำเนี่ยมันก็อยู่กับหิมน้ำได้มันก็เจ้า
ที่สมชื่อ
บะกอกน้ำน้ำท่วมมาเตอะ น้ำท่วมน้ำปิงมาท่วมจะลั่นจะล่านมันก็ตึ้มเป็นยังบะกอกน้ำนี่นะเจ้า แต่บะกล้วยเตดนี่มันได้เจ้า พอน้ำมาจะเหมาะหน่อยเดียวผูกมันฮือมาพอน้ำไปมันก็ไปตัวเอง <laughs> ตัวน้ำมันนะเจ้าบะกล้วยเตดนี่นะเจ้าโอ้ใจมันน้อยใจมันเสาะ
เหี่ยวหมดเลยมันก็ใบเหี่ยว
<laughs> แต่เจ้า
สังเกตก็จะใบเหี่ยวเนาะสิเนาะ
เจ้า มันก็
แต่ที่ ที่มันทนน้ำเนี่ย
เฮา เจ้า เฮาต้องอยู่ดูพื้นที่ปลูกก่อนมันก็เจ้าพอว่าเฮาจะปลูกพืชอย่างมันจะเหมาะจะเปิงไงมันก็
ที่ ต้องต้อง ถูกละเราเราดูว่าพื้นที่เราเนี่ยมัน เหมาะสำหรับพืชอันไหน ถ้าสมมติอย่างที่ อย่างเทียนว่าบกเตศเนาะ
เจ้า
ถ้าไปปลูกที่เอ่อน้ำขังวันเดียวนั้นนะ
<laughs> ไปเลย
ปลูกเจ้ามาดูเนี่ยครับ
เหี่ยวละ
โอ้แสงเทียน ใบมาเหี่ยวไปหมดอ่ะ
<laughs>
มันมันเป็นเพราะว่ามันอ่อนไหว
แม่นเจ้าหมูก็เจ็ดนี่
แล้วใบใบใหญ่เนาะ
ใช่
ใบใหญ่แล้วมันลูกออกมานะโอ้ย เหมือนปุ๊บไป ทันทีเลยเงี้ย แล้วมันโอกาสฟื้นเนี่ยบ่มีละ
เจ้า
ผมมีหลังบ้านท่าน เออนึกว่าตายไปละแสงเทียน ไม่ได้กินละ ปกตินะ เราไปดู แหมสัก สองทิศเนี่ยนะ
เจ้า
น้ำมัน ไปหมดละ ปรากฏว่าเออออกยอดใหม่ทำละ ออกยอดชุดใหม่นะ ออกยอดชุดใหม่มา ออกยอดชุดใหม่มาก็ เอ่อเป็นห้อยก็ แสดงว่ามัน ซ่อมแซมรากมันที่มัน มันเสียไปเนาะเห็นเนาะ
เจ้า
คือกว่ามันระบบมันในกลไกมันคือว่า เมื่อฮากมันโดนกระทบปุ๊บ มันจะ เน่าเสียไปส่วนหนึ่งฮากมันเนี่ยนะ เวลาน้ำมันไปเรียบร้อยเนี่ย เวลาฮากมันไปปุ๊บใบมันก็จะร่วงตัวมา เมื่อร่วงตัวมาปุ๊บเนี่ย น้ำมัน มันเป็นท่อน้ำบักขังละ มันจะแตกฮากชุดใหม่มา แล้วก็มีใบ ชุดใหม่มา ระบบอันเนี้ยถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของการผลิตพืชในเชิงที่เป็น เศรษฐกิจแต่เนี่ยอย่างอีนี่ใจไม่ได้หรอก ใจไม่ได้นี่ความหมายหมายถึงว่า เอ่อจะต้องขาดทุนแน่ๆหรอกมันจะบ่ให้ผลผลิตหรือว่าให้ผลผลิตน้อย แต่นี่ครับเป็นข้อสังเกตเหมือนกับว่าเรา เอ่อเราดูเราศึกษามันว่าเอออย่างน้อยเนี่ยคือ ปฏิกิริยาการ ตอบสนองของพืชต่อ น้ำขังเนี่ย ผลกระทบมัน คืออย่าง แล้วพอเวลาน้ำแล้ง ผลกระทบมันคืออย่างเราสามารถที่จะ ป้องกัน หมายถึงป้องกัน ตัวตัวพืชเราเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นให้มันได้ เอ่อเป็นการค้าเนี่ยอย่างที่มะเขือเนี่ยไม่ได้เลยนะเหมือนเดียวกันกับปกติเนี่ย เอาปล่อยมัน เสียหายจากน้ำ ขังเสียหายจากน้ำแล้งนี่เขาไปบ่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเรา เราโฮอีปุ๊บเราจะทำระบบป้องกันก็เหมือนที่สังเกตว่าก็คือทำ ทำฮอนให้มันเนาะ ยกฮอนให้มันสูง สัก เอ่อสี่ห้าสิบเซนถ้ามีห้องน้ำ อย่างน้อยคือว่าเวลา เอ่อเอาปลูกพืชตางบนเนี่ยหากมันหากินอยู่ตางบนเนี่ย น้ำขังแล้วมันขังขังตามห้องน้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่มีผลกระทบ รากส่วนใหญ่ก็จะเสียหาย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า ถ้าเรา ย่างเขาก็ให้สังเกตพอ เราอยู่กับพืช เราสังเกตพอ อ๋อมันชอบ แบบไหน เราสามารถที่จะ ทำวิธีป้องกัน พืชหรือป้องกันบ่ให้มันเกิดความเสียหายหรือว่าให้มัน ได้ผลผลิตดีเนี่ย จะทำอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ จากตัวพืช อย่างหนึ่ง ที่สามารถที่เราสามารถเรียนรู้ว่าเออถ้ามัน ฝนทิ้งช่วง เป็นอย่างนี้ ฝนบ่ทิ้งช่วงเป็นอย่างนี้ เมื่อฝนทิ้งช่วงแล้วมันจะแดดจัดแดดไหม้ ช่วงแสงการบังแสง การบังแสงนี่ก็จะช่วยในเรื่องของเวลาฝนทิ้งช่วงได้ หรือการคุม การคุม หญ้าเลยหญ้าแห้งฟางแห้งหรือ ใบพืชแห้งเนี่ยคุมโคนต้นมันก็จะช่วยได้การคุมโคนต้นนี่ก็คือ ถ้าอย่างให้ดีเนี่ย ละ ช่องว่างใน ในโคนต้นไว้สัก ฟุตหนึ่งคืบก็ได้ แล้วแต่เช่นพืช แต่ถ้าเป็นเอ่อ เป็นฟักทองเป็นพืชล้มลุกแบบให้บ่ต้องเอานั่นเอาคุมไปธรรมดาเนี่ย ถ้าเป็นไม้ผลเนี่ย มันต้องห่างสัก คืบสักศอกได้เพราะว่า จะได้บริเวณ บริเวณโคนมันจะได้ค่อนข้างโปร่งโปร่งเนี่ย การที่จะทำให้รากเน่า รากเสียหายเกิดจาก เชื้อ เชื้อราที่เป็น ทำให้โรครากเน่ามันก็จะ แบบมีปัญหาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า เราต้องจ้างสังเกต แล้วก็จ้าง ดูว่าเราจะ จัดการอย่างไร หนึ่งก็เป็นสิ่ง เหมือนกับว่า เราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของ เอ่อฝนมาก็บ่มีปัญหาต้นไม้เราบ่มีปัญหา ฝนแรงไปต้นไม้เราก็บ่มีปัญหา แล้วก็ถ้าเราใส่ในเรื่องของ เอ่อต้นไม้เนาะ ปูนขาวที่ก็ต้องว่าป้องกันก็ต้องทำให้ ดินเป็นกรดเนี่ยมันมีค่าเป็นกลางมากขึ้น อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ โรคที่มัน สาเหตุของรากมันเน่า แต่ถ้าเป็นใน เป็นในต้นห้อยอย่างก็เอ่อ อันนี้เป็นเป็นโรครากเน่าแต่ถ้าสมมติถ้าเรา จะทำให้มัน เราเอ่อ บางทีมันมันแห้งในช่วงที่มัน ฝนเขาก็ใช้น้ำระบบน้ำเข้าไปช่วย นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า ฤดูฝนเนี่ยถ้าฝนทิ้งช่วงเนี่ยเราจะทำอย่างไร ถ้าฝนมาทิ้งช่วงจะทำอย่างไรหรือว่าฝนมันตกห้องก็ตกหลายตกก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดหมายถึงว่า เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าพืชเนี่ยมันจะ เขาเนี่ยบ่ค่อยสบายอ่ะ มันคนเนี่ยนะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าถ้าเราคอยสังเกต
เจ้า
มันบางบางพืชก็ทนเนี่ยนะบางพืชก็บ่ค่อยทน
เจ้า แม่นเจ้า
มันก็ค่อยปรับไป ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับเราเป็นเป็นหมอพืชนะอย่างเดียวนะ
เจ้า ก็
เกษตรกรเนี่ยเพิ่นเก่งอยู่แล้วแหละแต่เพิ่นจ้างสังเพิ่นจ้างสังเกตโดยส่วนใหญ่สังเกตยาก
ประสบการณ์เปิ้นนัก เจ้า
มาก
เจ้า
ก็สามารถที่จะ
กิน
ปรับแก้ไขไปได้นะสังเกตเนาะ
เจ้า แต่แต่เจ้าไปพออันอย่างก็รายการหนึ่งของมกมหาวิทยาลัยเกษตรเนาะ
ครับ
เปิ้นมีแอปพลิเคชันเจ้าผอเจ้าเปิ้นฮ้องว่า รู้เกษตรอีล่ะ แล้วก็อันขีดเห็นน้อย Agri Pro อีล่ะเปิ้นมีแอปพลิเคชันเจ้าผอเจ้า
แอคติ
Agri แปลว่าอัน
อ่า
agriculture นะนะแปลว่าเกษตรนั่นนะเจ้า A
อ่า อ่า
G R I อ่า A ตัวใหญ่ G ตัวน้อย
อืม
R I แล้วก็ Pro P R O นะเจ้า รู้เกษตรแล้วก็ขีด Agri Pro เจ้าเข้าไปแอปพลิเคชัน
โปร อืม
รู้เกษตร Agri Pro
คือโปร โปรนี่หมายถึงโปร โปรก็คือ
Professional เนี่ย
P P R
P R O
P R O
เจ้า
professional
<laughs> Professional เนี่ย
เออ
เอ่อเฮาเนี่ยเกษตรจ้างเฮาเข้าไปแอปนี่นะเจ้าแอปพลิเคชัน
อืม
Agri Pro เนาะรู้เกษตรมันจะบอกหมดว่าเจ้าว่าเนี่ยจะได้จะได้เอ้นะเจ้านี่สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่นจ้างระบบไอทีเนาะให้ลูกหลานเอาเข้าไปมันก็จะมีบอกเป็นอย่างเป็นอย่างจะปลูกพืชอันนั้นอันนี้จะต้องเนี่ยจะใดจะใดนะเจ้าลองเข้าไปพอกอยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะจะเป็นแอปพลิเคชัน รู้เกษตรอากริโปรเนาะลองเข้าไปนะเจ้าเพื่อก็มี คิว อาร์ code เหมือนกันนะเจ้าเข้าไปสแกน เข้าไปดังอ่าเข้าไปลองสแกนเข้าไปเนาะอาจจะช่วยได้แต่ภูมิปัญญาต่างๆที่ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยมีก็สามารถใช้ได้อยู่นะเจ้าเนาะจ้ะก็เป็นหลักการที่ท่านผอ.เล่าให้ฟังอยู่ละนะเจ้า
เป็นเป็นสิ่งที่เป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่นะความรู้เนาะ
เจ้า
กับภูมิปัญญาในผสมกันเนี่ยเอาออกมาเป็น ทักษะ หรือว่า skill ของ พี่น้องที่คอยสังเกตทำมันไปสังเกตมันไป เอาศาสตร์ก็เอาศาสตร์ เอ่อเอาศาสตร์กับทักษะเนี่ยมาบวกกันก็จะเป็น เป็นเอ่อเป็นเป็น skill
เจ้า
skill คือเป็นเป็นความความโง่ ความรอบรู้ในสิ่งที่ เราทำ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราได้อู้กันวันนี้ว่าวิธีแก้ปัญหา
ใจละ
ฝนทิ้งช่วงจะทำยังไง สู้ไปได้ฝนมาได้เพียน
เจ้า <laughs> เวลาก็เสี่ยงพอดีเนาะเจ้าได้เจ้า
จะเพียน ออกครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ได้ความรู้กันไปเนาะท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนะเจ้าท่านก็เป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมวิชาการเกษตรอดีตผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่เป็นคณะทำงานภาคประชาชนสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ใครหูรายละเอียดก็ติดต่อท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนใครฮืออู้เรื่องใดแถมอินะเจ้าศูนย์
จะพักกันไปเลยครับ
แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า เตือนหน้าฮือผอ.อู้เรื่องอย่างก็เอิ้นได้นะเจ้าหรือใครได้เจือพันธุ์ถั่วเหลืองราคาของหลวงติดต่อที่ศูนย์วิจัยพืชไร่เชียงใหม่ที่ทำงานเดิมท่านผอ.ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ดนะเจ้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า แปด ห้า สาม เจ็ดวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วละขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนนำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพร้อมทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่บทความเกษตรทางอากาศวันอาทิตย์หน้าสิบเอ็ดตอนเที่ยงเกินเนาะปะกันได้สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกแล้วก็ สิบเอ็ดนาฬิกาโลกสีเขียวนะเจ้าสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าท่านผอ.สุทัศน์ปินตาเสนเจ้า
ครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่
ขอเชิญครอบครัวมก.ปิ๊กบ้านตึงคณะทำงานภาคประชาชนผู้ฟังครอบครัวมก.ผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมปลูกเก้าไม้ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า เพื่อปรับภูมิทัศน์สถานีวิทยุ ม.ก.เจียงใหม่ เกียมเปิดกาดนัดสีเขียวครอบครัว ม.ก.ต้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ และร่วมอนุรักษ์พันธุ์ไม้ไทย ตึงราชพฤกษ์ รวงเพิ่ง ปีบกาสะลอง ชงโค ผักเสี้ยว บะขามป้อม บะขามเป็นต้น ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มปลูกเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที และเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พระซุมกลุ่มกัดหน้าสีเขียวครอบครัว ม.ก.เสร็จแล้วกินข้าวตอนเตกัน สนับสนุนกล้าไม้โดย ศูนย์เพาะชำกล้าไม้เจียงใหม่ ร่วมปรับภูมิทัศน์โดยเทศบาลเมืองแม่โจ้ แล้วปักกันนะเจ้า ที่สถานีวิทยุ ม.ก.เจียงใหม่ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเจียงใหม่ โทรศัพท์เอิ้นหากันก่อน ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด สถานีวิทยุ ม.ก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดองค์ความรู้ เกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ